สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ยินดีต้อนรับ ท่านผู้มีเกียรติสู่ศาลเก่าคำชะโนดครับผมครับมาชมบรรยากาศช่วงเย็นๆแบบนี้นำกันครับก็ยังมีสายบุญ พ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมาดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับผมครับ ก็ยังมีทยอยมาเรื่อยๆครับก็เลยได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเมือง ป่าคำชะโนดวังของพ่อปู่แม่ย่าของเฮาเนาะครับผมครับสวยงามตระการตามาเมืองยามได้กับบ่เบื่อครับพี่น้องครับชมไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะครับผม
แล้วก็ขอพรการงานอะไรคุณ
ใส่ได้ครับใส่ได้ตามสบาย ใช่ไหมลูก
สวัสดีครับอาจารย์แปะครับผมครับ
ว่าถูกมาไปจุดคุณ
ครับจุดแล้วครับ ใส่แล้วครับตัวดีครับใส่เอาก็ ที่มานั่ง ขอลงแม่ว่าว ว่าน้ำปนได้ขอน้ำปนกายาวาจาจุดตุกกระดอกเนี่ย ขอบคุณนั่น เก้าดอก จุดไม้เก้าดอกของตัวเฮา ตามผู้พระธรรมประสงค์คือ ก็พระองค์ จุดเอาอีแม่จะได้โชคง่ายจุดเอา เฮ็ดต้องเฮ็ดจริงจังกับผู้เฮาเฮาจะได้โชคง่ายวันที่นี้
โดนแล้ววะ แล้วเลยไม่มีโดนจะมาสลับ
เทียนก็มีคือมีแสงสว่างน้ำทาง ก็ตกหยัง จังหวัดสวรรค์เนี่ย บ่ผมบ่ว่า มีแสงสว่างหยังจะ
ศรัทธาสายบุญเดินทางมาจากภูเก็ตคุณพี่น้องคนนี้แหละครับผมครับเพิ่นเดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ตมาถึงศาลเก่าคำชะโนด อนุโมทนาสาธุนำเด้อครับผม
สายยาเลยเด้อ
พวงมาลัยพ่อ
เดี๋ยวกล้องไล่ถือไว้แต่ว่าน้ำถวาย เปิดเลย
คู่เด็กพ่อ
น้ำคู่มาถือมาใช้เลยถวายเลยน้ำ ก็จะไป
มันเด้
ก็จะไป ก็แม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่า มันไหน
จ้า
ศาลตะปูอยู่ปู
ให้
ก็โยนไป จะแน่นอน มันเข้าห้องเลย
ข้างในน้ำเพิ่นมี เดี๋ยว เบิดน้ำบ่เบิดเอาเปิดใส่สารนี่พร้อมนั่นละ
สบายสารน้ำ
อ่า
พี่น้องครับได้แล้วครับเลขถูกให้พ่อแม่พี่น้องเมืองเอาเด้อครับผมสิบ่บอกเห็นตามที่พี่น้องเห็นเลยดวงไผดวงมั่นเด้อพี่น้องเด้อ
นาทีนาทีนาทีชยชยปะคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนนาเมรุราชพลนรทีชยชยคัมภีรสมพีนาเกนทนาคีปีศาจภูตปาลีชยชยทุนนิมิตโรคีชยชยสิงคีสุธาธานามุขชาชยชยวรุณนโมคาสาตาชยชยจัมปาทินาภากุลคันโทชยชยคัจพลนาตุลงสุกรภูชงสีหาเพียรตทีปาชยชยวรุณนโมขายาตาชยชยจัมปาทินาภากุลคันโทชยชยคัจพลนาตุรงสุกรภูชงสีหาเพียรตทีปาชยชยวรุณนโมภาสัตตาชยชยจัมปาทินาภากุลคันโทชยชยคัจพลนาตุรงสุกรภูชงสีหาเพียรตทีปาชยชยวรุณนโมขายาตาชิตาชิตาเสนม สุนสุขินรติชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสดาสุชยาชยชยธรณีสารตินสดาชยชยมังคระรัญญาภวัคเคชยชยวรุณยเคชยชยรคเสสุรภูชเตชาชยชยพรหมิ คณาชัยชัยราชาธิราชาชัยชัยชัยปัทวิงสาพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหริเทวาชัยชัยพรหมาสุราโคชัยชัยนาโควิรุณโควิโรปโคจันทิมาราวิอินโทจเวนตุโยจะกุเวโรวรุโนปิจาอภิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตระปะโคอัคารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัทธาชัยราโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมารัสจะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเด
ปโมทิตาชัยยตถา
พรหมคณามเห
สิโนชยปิพุทธสิริมาโตชยัง
มารัส
จัตปาปิมาโตปราชโย
อุโคสยัง
โพธิมันเดปโมทิตา
ชัยยตถาอินท
คณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมาโต
อายังมารัสจะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมารัสจะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณาม
เหสิโนชโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมารัสจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเด
ปโมทิตา
ชัยยตถา
นาคคณาม
เหสิโนชโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมารัสจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถา
สัพพัง
มเหสิโนชโยโตโพธิยามุเลสักกายานัง
นันทิวั ตโน
เอวังตวัง
วิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนัขตัง
สุมัง
คลังสุปปาตัง
สุทิตังสุขโนสุโมโหโท
จะสุเยตัง
มัจจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินังปทาขิ
นานิกัตตวา
นังละพันตเทปทาขิเน
เตอัตลัตถะสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาหุตสหสาเพหิยาติภิสุนันตุโคนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาตถาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุชินสาสนังยากาธิปะอนาเตสังสัพเพมุเรนตุ ไปเจ็บบ่ดัง ไปตีเจ้าของ ของนี่เลยบ่คือกันต้นบุญบารมีบ่คือกัน แต่มีแต่ตีอย่างเดียว
ขอโชคขอลาภ
โอ้ข่อยจะไม่แต่ยกพระอะไรได้ยกได้
เดินทางมาจะใส่ครับ
ฮะ
เดินทาง
เพิ่นมาแต่ภูเก็ตจะไปกฐินหลวงปู่เพ็ญมื้ออื่นแต่ว่ามื้อมากเลยเวลาเพิ่นมาเลยอัน
ครับ
มาไปปู่สุธรรมแล้วก็มาปู่บุญมากฐินเพิ่นคือพร้อมกัน แล้วก็
ครับ
มาปู่หนูเพชรปู่หนูเพชรวันเกิดพรุ่งนี้พอดีเขาไปกราบปู่ก่อนปู่ก็ถอนเข้าให้เลย
อ๋อครับ
ลูกหลานปู่93
ครับผมครับ
ก็เลยพากันมาคำชะโนดแล้วก็สิปู่คำบอ
ครับ
แล้วก็จะไปกับแม่ชีลาอริยสาวิกาแม่ชีลา
ครับ
เพิ่นก็95 ปี
ครับ
แล้วก็จะโก่งลงไปวัดหลวงปู่คุณพินผาเทพกฐินพรุ่งนี้ค่ะ
ครับผม
เลยญาติธรรมมารับเพิ่น
ครับผม ส่วนมากจะไปวัดใดครับผม
ส่วนมากบอกค่ะ
อยู่กับอาจารย์ใดครับผมครับเพราะว่าได้ยินเสียงสวดมนต์นะสวดเก่งครับ
อ๋อก็อยู่วัดคามวาสีก็คือวัดนี้เป็นวัดหลวงปู่พุทธวราคม
ครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ประสานเป็นเจ้าคณะอำเภออยู่นี่หลวงปู่พุทธวราคมเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นนี่รุ่นสมัยหลวงตามหาบัวหลวงปู่วันอุตโม
ครับ ครับ
อะค่ะแต่ว่าไหว้พระสวดมนต์อยู่ตลอดแต่ว่าบทนี้มันได้เองโดยอัตโนมัติคือ
เด้อ
บอกว่าได้มาปงใดก็สิแผ่บุญให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกทั่วจักรวาลเพราะเรามีเมตตาต่อกันนะสัตว์เล็กน้อยใหญ่ถ้าเราก็รักษาศีลปฏิบัติธรรม
ครับ ครับ ครับ
บุญที่ใดเขาก็แบ่งบุญให้เพื่อนนำท
ครับ
ี่มาคำชะโนดพญานาคคนอยากได้บุญน้ำเฮาจะได้ศีลได้ธรรม
ครับผม
เขามีแต่ขออยากรวยอยากรวยแต่ว่าไปกับพ่อกันรักษาศีลแล้วก็ไม่แผ่ให้เพื่อนนะ
ครับผม
เขาก็ต้องรักษาศีลและบุญที่ได้ก็แบ่งให้ท่าน หลายคนได้รับนำเพราะว่าเพื่อนก็
ครับ ครับ
มีฤทธิ์มีเดชเนาะแต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในวุนสัตว์เดรัจฉานนะพูด
ครับ เพิ่ นมักเสียงสวดมนต์ครับผม
ใช่มันชอบเสียงสวดมนต์ก็สวดมนต์แผ่ทั้งในเนี่ยสวดบ่ได้ตอนนี้กี่มากก็นั่งสวดให้เพิ่น
ครับ ว่านี้เว้าความรู้สึกสู่ฟังดูตอนที่มันไปบ่ได้ตอนมันสุดตอนมันดับบางหัน
ดับปุ๊บเลย
ที่มันวนไปวนวนอยู่ตอนสุดท้ายนะครับผม
ต
วนอยู่สามรอบ
อนที่สวดนั้นน่ะคือจิตไม่เป็นสมาธิ
ครับ
มันละวนอยู่ไม่นิ่งพอเราจิตเรานิ่งปุ๊บเป็นสมาธิมันก็เนื้อมันได้มาแต่พอตอนไปก็แย่จังว่าจิตดับ
ครับ ครับ
ใช่พี่เขาไม่ได้
ครับผม
มาได้ตอนตาย
จริงๆนี่คือได้หมดบอกตรงแต่พอไปสวดตอนนั้นจิตดับหยุดจุกเลยคือไปไม่ได้คือจิตไม่ไปไหนเลย
เออครับ ครับ ครับ ครับ
มันดับดับก็คือดับก็เลยตั้งสมาธิกับแพ่เพื่อน
อืมครับผมครับ
นะคะกับแพ่บุญให้เพื่อนเนาะมันมีเยอะแยะนะ
ครับ ครับ
มีนาคมีครุฑมีเขี้ยวหมูมีมดในบทนี่แปลของบท
ครับ
คาถานี่
ครับ
มันแปลดีมากแผ่บุญให้ทั่วหมดชั้นพรหมชั้นอินทร์ชั้นเทพนาคามีพญาครุฑพญานาค
ครับ ครับ ใส่ ใส่หน่อยครับผม
ใช่หน่อยแมนค่ะมันก็เป็น
เออใส่หน่อยครับผม
ถ้าเกิด
เองค่ะ
นำมาก็จะอีกรูปหนึ่งเนาะ
นั่นมาเขาก็จะเลื้อยเลยแหละ สีเบ้าเป็นภาษาเพิ่นนั่นน่ะเขาก็มีเชื้อของพญานาคแล้วเขาก็รู้ว่าที่ตรงนี้จะเป็นอะไรอะไรเขาจะรู้นะ
ครับ
เฮาก็บ่เคยรู้สมัยตะกี้มานั่นบ่ได้เป็นจังซี่มาเห็นเมื่อ20 ปีตกใจเป็นทางที่ดินแดงขี่มอเตอร์ไซค์
ครับผม ครับ
มาแล้วก็มาดูถูกว่าที่นี่น้ำไม่ศักดิ์สิทธิ์น้ำสกปรก
อ๋อเมื่อก่อนกับคนแถวนี้บ่เห็นได้ว่า
เป็นคนอยู่ที่แถวนี้
เพราะว่าเห็นได้ยินว่าขี่มอไซค์มาแสดงว่าบ่ไกล
อยู่อำเภอสว่าง แม่นอยู่อำเภอสว่างแต่ไม่รู้จักคำชะโนดแต่อยากมา
ครับผม
ขี่มอไซค์ทางดินแดงเขามาแล้วเป็นขัวเข้าไปก็ดูถูกลบหลู่สกปรกทางคือเป็นสิพอกลับมาแล้วไปกินน้ำของน้ำสกปรกพอกลับไปถึงบ้านจมน้ำตกน้ำมีแนวมาดึงเป็นโตเป็นคู่ดึงลงไปกินน้ำก็แต่ว่าก็บ่ตาย
ครับ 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 ครับ
แต่ว่าก็เลยนึกถึงหมองนี่เพิ่นละว่ามาขอขมาเพิ่นเฮาดูถูกว่าน้ำสกปรกสมัยเราเรียนจบใหม่ๆม.6 เด็กวิทย์
ครับ
น้ำยังมีแต่เศษหญ้าเศษใบไม้อู้น้ำก็สกปรกแต่เห็นเลข147แดงจึงครึ่งอยู่ข้างบ่อน้ำเป็นปูนสมัยตะกี้
อืมครับ ครับ
จบม.6 ใหม่ๆซื้อเลขบ่เป็นไปบอกคนถือหมด
เด็กเด็ก เด็กดุงวิทย์บ่
ฮะ
ดุงวิทย์นี่บ่
บ่เรียนอยู่สว่างศึกษาค่ะ
โอ้สว่างพุ่นอ๋อครับผมครับ
ค่ะแม่นค่ะ ก็เลยเชื่อว่าไสยศาสตร์มีจริง
แล้วก็ถูกไหมอ่ะที่เห็นตัวแดงๆเนี่ย
คนก็ถือ
ครับ
ตึก5 บาท 10 บาทสมัยตะกี้แล้วก็คนขึ้นกรุงเทพวันที่16ก็บอกคน
ครับ ครับผม
ก็เลยเชื่อว่าไสยศาสตร์มีจริงสมัยเป็นเด็กวิทย์ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
ครับผมครับ
ก็เลยเชื่อค่ะ
ครับ
บอกมามันหลายให้อาจจะเคยเกี่ยวข้องกับอยู่ตรงนี้อะค่ะมีเหตุหลายๆอย่าง
แมนครับผมครับสายสายพ่อปู่แม่ย่า
เห็นไหมตัวแดงๆเนี่ย
ตอนนี้ไม่เห็นค่ะ แล้วแต่จิตบางทีมันนึกกันเท่ามีบุญสัมพันธ์ต่อเพิ่นเพิ่นก็จะให้ แล้วก็เคยมา229ถึกสี่ตัวเล่น12ตัวหน้าตอนสมัยคู่30
ครับ ครับ
ล้านนั่นเป็นข้าวนั่นก็เกือบถึก30 ล้านพิธีบวงสรวงที่29 มาก็เพิ่นก็ให้เพิ่นก็บอกให้แต่ว่าเฮาก็ให้บุญเพิ่นก็
ครับ ครับผม
นั่นล่ะก็บ่มีหยังก็มีแต่บุญเอาแต่บุญนี่แหละ
ครับ ครับผมครับสาธุครับผม
ก็ให้มีโชคอยู่หล่ะแต่ว่ามามื้อนี้ก็จะได้โชคอยู่
เดินเดิน เดินทางปลอดภัย ครับผมเดินทางปลอดภัยครับเจ้ครับผมครับ
เอาเพื่อทำนุบำรุงพุทธศาสนาสืบไปค่ะชาเช่นกันค่ะมาจากไสนอกกัน
ครับเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับมาชีผมกาอยู่แถวนี้แหละครับไปไปมามาครับผม
บอกอ๋อค่ะ
ครับ
มากับมาบ่คือหมู่เขามาทั้งทีเจ้าของเขาทั้งที
ครับผม กลุ่มคำชะโนดบอกสู่ฟังเลย
อ๋อ มันเป็นคนช่วงมันปิด
ครับ
ช่วง
มีไหม10มีไหม
ที่คนปิดแล้วเขาก็ไปแรงที่คนที่ไป บวงสรวงกันละ
ครับ
ก็เขาว่างบ่ได้ก็ไปบวงสรวงหัน
โอ้ไปคุ้มคำชะโนดเออครับผมตอนนั้นเนาะครับผม
แต่ตอนนี้คนก็มาอยู่พี่เหมือนเดิมมันแล้ว
ครับผมพ่อจำมักตัวใดครับนี่
ฮะ
พ่อจำมักตัวใด
เอ้ยฮะ
บ่ท่านมักบ่
ฮะมักอยู่
เมืองซะก่อนติอ๋อครับผม
มักอยู่แถวนี้แหละ
ครับผมครับครับ
นี่แหละ
ครับ
มักนี่แหละ
อ๋อครับผม797พ่อจำมัก97ต้นพ่อ บุญผลาผ้าพี่น้องมาช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปหน้าค่อยพอกันไหมสวัสดีครับ